กินแล้วจ้า ได้กินแล้ว ได้กินหยังวะติ แกงเห็ดเผาะหนังจ้า อีพ่อซื้อมาเนาะจ้า ก็จะมีจักจั่นเนาะ โตอ่อนจักจั่น แล้วก็จิหรีด แล้วก็ผักคุณตู่มาใส่ เว้ย มื้อนี้สิได้เมนูหยังวะติ เป็นเมนูอื่นไปบ่ได้ดอกจ้า นอกจากแกงเห็ดเผาะนี่แหละ อู้ย คิดอยากคัก แต่หลายมื้อละ เห็นผู้ใดก็ลงคลิปแกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ อู้ย บ่ได้กินนำเขา เห็ดเผาะนี่ก็มีแต่เห็ดเผาะอ่อนๆ แต่ก็มีแก่นำละ ปะปนกันไป ถ้าว่าเว้าถึงแกงเห็ดบ่ อีแม่มักที่สุดในบรรดาเห็ดนี่ก็คือเห็ดเผาะนี่แหละ เพราะว่าหยังวะติ มันแตกในปากโป๊ะ โป๊ะ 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 ดีเด้ ต้องเป็นเห็ดเผาะหนังเด้ อีแม่บ่มักเห็ดเผาะฝ้าย แม่ก็จะล้างเห็ดเนาะจ้ะ สีสะอาดสะอาด ล้างหลายๆ น้ำพุ้นล่ะจ้า เพราะมันสิแหยเนาะ เพราะมันมีขี้ดินอยู่ บ่ฮู้ว่าเขาล้างมาดีบ่ดีเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็สิมาเตรียมเครื่องเพื่อที่สิแกงเห็ด บู๊ย อีแม่คิดอีหยังอยู่ ปกติอีแม่สิแกงนี่ก็สิแกงแบบลาวๆ แบบบ้านๆ เลยเด้ สิบ่ใส่หยังเด้ สิบ่ใส่ตะไคร้ แล้วก็สิบ่ใส่ใบบักกูด อันนี้จั่งใด๋ไปใส่ใบบักกูดกับตะไคร้นำ โอ้ย ผิดพลาด ผิดพลาด อีแม่ก็เลยได้เอาใบบักกูดออกนำเนาะจ้า ปกติอีแม่แกงบ่ สิใส่แต่บักพริกกับหอมแดงก็พอเนาะจ้า แค่นั้นแหละเครื่อง สงสัยอีแม่คิดว่าเจ้าของสิต้มยำบ่หรือจั่งใด หลังจากนั้นก็สิมาเตรียมผักเตรียมหญ้าล่ะจ้า ขาดบ่ได้เลยจ้า ผักติ้วนี่เนาะ แกงเห็ดต้องมีผักติ้วใส่ส้มๆ คือสิแซ่บ แม่ก็สิใส่จักกำหนึ่งพุ้นล่ะ ทางบ้านหมู่เจ้าเป็นจั่งใด ได้กินกันละบ่ แกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะออกกันละบ่ อีแม่บ่ได้ไปหาก็ซื้อเขากินคือเก่าล่ะจ้า คิดอยาก ถุงน้อยๆ หนึ่งซั่นจักบาทฮู้บ่ 100 พุ้นเด้จ้า จักบาทก็ได้ซื้อเขากินคือเก่านั่นตั๊วเนาะจ้า คิดอยากกินพอได้หายอยากไปก่อนเนาะจ้า บ่ได้ไปหาเอง คิดอยากไปหาอยู่ แต่บ่มีเวลา แฮ่งมีลูกน้อย หลังจากนั้นอีแม่ก็สิล้างเนาะจ้า โตอ่อนจักจั่นกับจิหรีดเนาะจ้า เพราะว่าสิเอาไปแกงใส่กับแกงไอ้เห็ดเผาะนี่แหละ หลังจากนั้นอีแม่ก็สิปรุงเครื่องจ้า ก็สิบ่มีเครื่องปรุงอิหยังมากมายดอก แกงแบบลาวๆ แกงแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวเนาะจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าขาดบ่ได้เลย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย วางถ่ายเห็ดสุกอีแม่ก็คิดว่า โอ้ย แกงเห็ดต้องขาดบ่ได้เด้อ ตำบักหุ่งแม่นบ่หมู่เจ้า บักหุ่งเผ็ดๆ นัวๆ เด้ กับซดแกงเห็ดฮ้อนๆ จั่งซี้ ว้าย เข้ากันขนาด คุยคักขนาดแล้วปานนั้น ตำบักหุ่งมื้อนี้อีแม่ก็สิบ่ตำหลายดอกจ้า ก็จะตำพอเอาเจาะน้อยหนึ่งเนาะจ้า บ่ตำหลาย พอได้หายอยาก เพราะว่าหยังว่าติล่ะ เฮ็ดหลายก็ย้านกินบ่เบิดเนาะจ้า กับข้าวกับปลาหลายอย่าง ทางบ้านหมู่เจ้าได้กับข้าวกับปลาแลงนี่อิหยังกันแน่น้อ ผู้ใดได้อิหยังก็มาแบ่งกันกินเด้อ มากินข้าวกับอีแม่เด้อ มื้อนี้อีแม่ก็ได้แกงเห็ดเผาะพุ้นเด้อ ใส่หยังว่าติ ใส่จิหรีดกับโตอ่อนจักจั่นจ้า ว้าย ก็แซ่บคักพุ้นล่ะกับตำบักหุ่ง ซดน้ำฮ้อนๆ โกกๆ เบิ่งเด้นะ แตกในปากเปาะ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  หลังจากนั้นเนาะจ้า แกงเห็ดเนาะ สุกเป็นที่เรียบร้อย อีแม่ก็จะใส่โตอ่อนจักจั่นล่ะจ้า ที่ได้เตรียมไว้นั่นแหละ กับจิหรีดใส่ลงไป ทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ใส่ผักคุณตู่ลงไปเลยจ้า ตบท้าย ถ้าให้ผักสลดเป็นอันเสร็จจ้า ช่วงนี้เนาะก็เข้าหน้าฝนอย่างเต็มโต แล้วฝนก็ตกซุมื้อเอาโลดเนาะ ระมัดระวังกันแน่เด้อ ระวังหยังว่าติ ทั้งงงทั้งงูเนาะ สัตว์เลื้อยคลานเนาะจ้า มากับน้ำจั่งซี้ล่ะ แล้วก็หยอกกับยุงจั่งซี้ มีเด็กน้อย มีคนน้อยจั่งซี้ โอ้ย ระวังยากอีหลี ยุงนี่หลา ยคัก จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ฉีดยาก็มี เด็กนงเด็กน้อยก็ฉีดบ่ได้ โอ้ย ไม้ตียุงก็ตีจนว่าแตบๆๆๆ โตน้อยๆ เด้จ้า ยุงลายนี่ โอ้ย หลายคักอีหลี กัดน้องแบมจนว่า ขนาดเฮาระมัดระวังเด้ เบิ่งนี่ หลายคักหลายแน่อีหลี ผู้ใดมีวิธีอิหยังบอกอีแม่แหน่เด้อ มาๆ บาดนี้ก็เข้ามาในเรื่องกับข้าวกับปลา เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็แต่งลง บุ้ย พ่อก็เปิดฉากซิมก่อนหมู่เลยจ้า เป็นจั่งใดจ้า หมูแซ่บๆๆ เพิ่นว่า